สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันเรื่อง ปลูกทุเรียนยังไงให้โตเร็วนะครับ ปัญหานี้ จะมีคำถามในคลิปผมอยู่บ่อยๆนะครับ ทำยังไงดีให้มันโตเร็ว การที่เราปลูกทุเรียนนะครับ ลำดับที่1เราต้องเตรียม ดินให้พร้อมคือเราต้อง วางท่อระบบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ และการปลูก น้ำต้องพร้อมนะครับ พอปลูกเสร็จต้องมีน้ำมาช่วยรดทันทีนะครับ ก่อนจะปลูกเราต้องไปหาต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์นี้ต้องไปหา แหล่งที่เขาเพาะต้นพันธุ์ที่เชื่อถือได้นะครับ ถ้าได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะครับต้นทุเรียน จะโตเร็วมากๆนะครับ ของผมข้างหน้านี้อายุ1 ปี 3 เดือนนะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมใช้ผมจะเอามาจาก ชุมพรนะครับ ต้นพันธุ์ที่ชุมพร เขาจะ เพาะพันธุ์ได้ ดีมากนะครับ ลงไปหาดูที่ชุมพรนะครับของผมนี่ รู้สึกว่าจะเป็นถาวรพันไม้นะครับผมไปซื้อมาต้น150 บาทนะครับตอนนี้ความสูงจะ3 เมตรนะครับ1 ปี 3 เดือน ต้นพันธุ์สำคัญมากๆนะครับ เวลาเราได้ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับของผมก็ประมาณ150 บาทนะครับผมซื้อมาตอนนั้น เวลาก่อนจะปลูก เราก็ เตรียมดินธรรมดานะครับไม่ได้ใส่อะไรทั้งหมดนะครับของผมดินจากในแปลง แล้วก็ที่สำคัญ เวลาปลูกอย่าปลูกให้ลึกนะครับ ปลูกให้เสมอกับ ถุงทุเรียนนะครับ เวลา จะปลูกก็ให้ ตัดรากขดด้วยนะครับเราลอง แกะถุงดำออกแล้วก็ เราแกะดินประมาณสัก1 นิ้วนะครับจากก้นถุงเวลาเราแกะถุงออกมาแล้วเหลือแต่ดิน ประมาณ 1 นิ้วตรงโคนรากของมันนะครับใต้ถุงขึ้นมา1 นิ้วเราแกะดินออกถ้ามีรากขดคือรากที่ม้วนๆออก ก็ตัดออกให้หมดนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัด แล้วก็ ปลูกนะครับ ตรงก้นหลุมนะครับ ผมจะใช้สตาร์เกิลจีนะครับรองก้นหลุม อันนี้มันจะช่วยเรื่อง แมลงมดปลวกพวกนี้ไปกินรากนะครับ ก็ช่วยได้ใช้สตาร์เกิลจี รองก้นหลุมนะครับ ปลูกเสร็จ ส่วนใหญ่ผมจะปลูกตอนเย็นนะครับ ต้นทุเรียน ปลูกตอนเย็น เพราะว่าถ้าปลูกตอนเช้าบางทีมันเจออากาศร้อนจัดนะครับ ปลูกตอนเย็นให้มันผ่านมาสักคืนหนึ่งก่อน ปลูกเสร็จก็ให้รดน้ำเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็รดน้ำทุกวันนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝน รดช่วงเช้าวันละ 15 นาทีนะครับ ทุกวัน แล้วก็ผ่านไป1 เดือน เราค่อยเริ่ม ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ที่ผมใช้คือมือถือไม้ 1 เดือนจนไปถึง 6 เดือนนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ระยะนั้น เวลาผ่านไป 6 เดือน ก็ให้ทุกคนใส่ปุ๋ย 25 77 นะครับ ปุ๋ยคือใส่เดือนละครั้งนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็เดือนละครั้ง 25 77 ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้ยาร่านะครับ ให้ใส่เดือนละครั้ง ใส่สัก1 ช้อนกินข้าวก่อนนะครับ ช่วงแรกๆใส่นิดเดียวพอนะครับ เวลาเห็นมันแตกยอดแตกกิ่งก็ เริ่มใส่เพิ่มขึ้นทีละหน่อยละหน่อยนะครับ เดือนละครั้ง แล้วก็ที่สำคัญ ตั้งแต่เราเริ่มปลูกวันแรกนะครับ ให้ฉีดยา กำจัดแมลงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางใบ ยาป้องกันเชื้อรา นั่นนะครับ 3 อย่างนั้นฉีดพ่นได้เลยตั้งแต่แรกปลูกนะครับ มันจะทำให้ต้นทุเรียนไม่โดนแมลงกิน มันก็จะทำให้แตกยอดได้เร็ว มันจะมีปุ๋ยทางใบ ยาป้องกันแมลง ยาป้องกันเชื้อรานะครับ เริ่มฉีดได้เลย ตอนปลูกใหม่ๆก็ ฉีด 15 วันครั้งก็ได้นะครับ หรือใครจะฉีด 10 วันครั้งก็ได้นะครับ ส่วนของผมตอนนี้ผมฉีดประมาณ 10 วันครั้งนะครับ เพราะว่าต้นมันก็เริ่มใหญ่ แมลงก็ไม่ทำลายมากนะครับ เพราะเราฉีดไว้เป็นประจำ แต่ถ้ามีแมลงมารบกวนนะครับ ก็ให้ฉีด ทุก 7 วันนะครับ 7 วันฉีดครั้ง แต่ถ้าแมลงไม่รบกวนแล้วก็เลื่อนไป 10 วันหรือ 15 วันครั้งได้นะครับ ดูแลดีๆ ต้นก็ จะโตเร็วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ถ้าคนที่ชมคลิปผมบ่อยๆ ก็จะเห็นอยู่ว่า ต้นโตเร็วมากๆนะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียน อายุ1 ปี 3 เดือน การฉีดยาฆ่าแมลงกับยาป้องกันเชื้อรานะครับ ต้องสลับกลุ่มอยู่เรื่อยนะครับผมก็ ทำคลิปให้ชมไว้หลายคลิปแล้วเข้าไปดูในช่องได้นะ การดูแลก็เหมือนที่พูดข้างต้นนะครับ ต้นพันธุ์สำคัญมากๆนะครับต้นพันธุ์ อ๋อลืมบอกไปนะครับต้นพันธุ์ที่ใช้ให้เลือกเป็นกิ่งกระโดงนะครับกิ่งข้างอย่าไปเอานะครับกิ่งข้างจะโตช้า กิ่งกระโดงก็เหมือนต้นข้างหน้านี้นะครับมันจะออกกิ่งซ้ายขวา หน้าหลังเหมือนคล้ายๆกับต้นมะละกอนะครับ แต่ถ้ากิ่งข้างมันจะออก ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ขึ้นสูงยาวอันนั้นทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับให้เลือกกิ่งกระโดง แล้วก็ ต้นกิ่งพันธุ์ ที่ใช้ก็ ที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับกิ่งพันธุ์จากชุมพรนะครับในโซนภาคใต้ แต่ถ้าเป็นแถวจันทร์ระยองแถวนู้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆต้องศึกษา ที่ เขาขายต้นพันธุ์ให้ดีนะครับถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่ดี มันจะโตเร็วมากนะครับสำหรับ ต้นทุเรียน แต่ถ้า คนไหนปลูกไปแล้วสัก3 เดือน ยอดยังไม่มาหรือว่าต้นอื่นยอดมาแล้วนะครับแต่มีในแปลงยอดยังไม่มา ก็ให้เปลี่ยนต้นใหม่ได้เลยนะครับแสดงว่าต้นพันธุ์ไม่ดีแล้วนะครับ ผมปลูกในแปลงนี้310ต้น ผมเปลี่ยนใหม่ ไม่ต่ำจาก50 ถึง 60 ต้นประมาณนั้นนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่า ต้นพันธุ์ทุเรียน มันไม่ได้ ดีไปทั้งหมดนะครับ มันต้องเปลี่ยนกันทุกสวน นะครับ ผมให้ความสำคัญกับ ต้นพันธุ์มาก ถ้าต้นพันธุ์ที่ดีจะโตเร็วจริงๆนะครับ แต่ได้ต้นพันธุ์ที่ไม่ดีก็จะ ช้าไปด้วยนะครับ ดินกับน้ำให้มาเป็นอันดับ2กับ3นะครับ และก็ปุ๋ยให้เป็นอันดับที่4เลยนะครับ ยาฆ่าแมลงมีความสำคัญอันดับที่5สำคัญที่สุดจริงๆคือต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับเราจะมาถ่ายให้ชมกัน อย่าลืมนะครับอยากให้ถ่าย เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ